นี่เดท กำลังพอดีนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับโอ้ดินเฉะว่าเมื่อวานนะครับ มาอยู่กับทีมงานอีแตนซิ่งเหมือนเดิมนะครับ ที่เดิมเวลาเก่านะครับ แต่วันนี้อาจจะไม่เต็มรถครับ เพราะมันสำปะหลังหมดแล้วครับเที่ยวสุดท้ายแล้วเที่ยววันนี้ หมดแล้วครับ แต่ทางนี่เละเละกว่าเดิมเยอะครับเมื่อวานยังไม่เละขนาดนี้ เมื่อวานมันตกตกไม่แรงครับแต่โอ้เละ นี่ครับต้องเอารถมาไว้ข้างนอกเลยครับ ไม่ได้ครับขนาดรถไถวิ่งยังไม่ได้เลย ปิดจ็อบครับ หลายหมื่นอยู่นะครับส่วนนี้ สี่หมื่นกว่าๆนะห้าหมื่น จอบด้วยตรง ซื้อรถไถมาใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ อาจจะรีดทางก่อนนะ โอ้เลยเนี่ย อ่ะลุยแล้วครับ รอบหนึ่งหนึ่งนะครับ เกียร์สองโล รถไถก็รอบเกียร์สองโลนะ ต้องรอบพอดีกันครับ เดิมครับเมื่อวาน ดินเฉะนะครับต้องเอารถไถลากขึ้นมาเลย ขนาดนี้ยังลื่นเลย โอ้ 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 สบายครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับเฉะมากเลย ประมาณสันตันเอ้าสามตันเจ็ดนะครับเมื่อวานนี่สี่ตันกว่าเลยนะ สี่ตันหนึ่งสี่ตันสองนี่ครับ ไม่ธรรมดาครับใส่ได้เยอะมากเลย ขนาดเครื่องนี่ก็เก่านะสิบเอ็ดแรง คูโบต้า รอบเครื่องได้ครับ
ยกมารถไล่
อยู่อนุดำอะดำเรื่องดิ เอาดันตัวเอา รถไหลรถไหล แล้วไงแล้วไงพอได้ นะครับ ทั้งออกเดินทางแล้ว วันนี้นี่ลุยไม่ได้ครับแรงพอได้เลยในสวน ต้องอาศัยรถไถอย่างเดียวนะ เมื่อกี้นี่มีดำกรีนมาถ่ายด้วยนะ เจ้าของบอกว่ามีรถคนมาถ่ายนะครับ น่าจะพี่ดำกรีนแหละนะ วีโก้นะ โอ้ ผมก็มาทันพอดีครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้กันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ